สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานแล้วหาเลาะเบิ่ง บ่อสาปลาเพิ่นนะสาบ่อปลาหรือสาเพิ่น ที่เพิ่นเลี้ยงนะครับ ของผู้ว่าจ้างเพิ่นครับ พี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ เจ้าของเพิ่นรดสวนหมากฝรั่งครับหรือว่าหมากสีดา ที่เพิ่นบักหลายหนึ่งครับทางหน้าเพิ่นสิปลูกบ้าน โอ้กล้วย หวีใหญ่แท้วะ ปะโถปีนี่มันสุดแล้วตัวนี้ บ่อน้ำบ่ขาดครับ ขนาดแล้งแล้งน้ำยังบ่ขาดเลย ปีกล้วยสุดอีกแล้วครับ หมากบ่มีแล้ว โอ้ เสียงรถแห่ครับ มีบ้าน เพิ่น มีคนขึ้นบ้านใหม่ครับ ม่วนกุ๊บเลย สิงโต สิไปไสบัดนี้ เอา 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 ตกน้ำ หมาเจ้าของเพิ่นครับ มาเจ้าของสวน เจ้าของบ่อปลาเพิ่น เลาะเบิ่งธรรมชาติครับพี่น้อง ที่เพิ่นบักหลายหนึ่ง ทางในก็เป็นสวนยาง อันนี้ก็เป็นบ้าน บ้านเก่าเพิ่นครับ บ้าน บ้านเพิ่นของแต่ก่อนเป็นฟาร์มหมู เป็นบ้านบ่มีคนอยู่ครับพี่น้อง บ่กล้าเข้าไปพี่น้อง ขนหัวลุก ฟาร์มหมูเก่าครับ วังเวง ครับ ทางพี่ก็เป็นสวนยางครับ ด้านหลังคอกหมูก็เป็นป่าไผ่ครับ บ้านบ่มีคนอยู่พี่น้อง นี่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำฮ้าง ปลวกขึ้นเต็มเลยครับ สวนบักม่วงก็มีครับพี่น้อง สวนยาง สวนบักม่วง บักม่วงน่าสิบ่ บ่เป็นหมากครับ ปีนี้แล้ง แล้งแรงครับ ห้องน้ำห้องน้ำเก่าครับพี่น้อง บักม่วงบ่ฮู้ว่าบักม่วงพันธุ์อิหยังนะครับ โอ้มีมีต้นเป็นหมากมีอยู่ครับพี่น้อง โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอต้นออกลูกแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังพี่น้อง โอ้ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ มะม่วงมะม่วง โอ้ลูกใหญ่พี่น้อง สุดยอดสุดยอด แต่บ่หลายพี่น้อง ตัวนี้มีหน่อยเดียว <laughs> อืม ตัวนี้มีหน่อยเดียว สองลูกสามลูก ตัวนี้บ่มี ตัวนี้มี โอ้ทางในก็มีพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ มะม่วงมะม่วง โอ้ลูกออกลูกหลายอยู่ครับพี่น้อง อันนี้หน่วยใหญ่ เห็นหน่วยเดียว ลูกใหญ่ลูกใหญ่ เพิ่นมีทุกอย่างนะครับทั้งสวนบักม่วงสวนยาง สวนยางพารา บ่อปลา ฟาร์มหมูครับ เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่น หญ้าก็รก หญ้ารก อวยกลับดอกพี่น้องวังเวง ขนลุกขนลุกขนลุก ที่เพิ่นกว้างกว้างหลายครับ ฟาร์มหมูฟาร์มหมูเก่าครับ ฟาร์มหมูฮ้าง นี่นะครับมารับจ้างเพิ่นนี่แหละ ซุมื้อซุมื้อพอได้ซื้อข้าวกินพี่น้อง ที่ละเกิดมา เป็นคนที่ไม่มีใคร อยู่คนเดียวพี่น้อง อยู่ในสวน สวนกับเพิ่นให้อยู่ สวนอีกเจ้าหนึ่งครับเพิ่นให้อยู่ เพิ่นให้อยู่ฟรี เออ ก็เบิ่งรั้วเบิ่งสวนให้เพิ่นนำ เพราะว่าที่เจ้าของบ่มีครับพี่น้อง เป็นคนไม่มีอะไรเลย ครับ อันนี้บ้านร้างก็น่าอยู่อยู่ครับ อันนี้ของผู้ว่าจ้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลๆก็ดูดี ครับ นี่ก็แวะมาทางทางที่เพิ่น เขาเอิ้นอิหยังก็เถียงนา เถียงนาเพิ่นบ่แม่นเถียงนาน้อยเถียงนาใหญ่ที่เพิ่นเฝ้าสวนนะครับ เถียงนาใหญ่ของเจ้าของสวนเพิ่น เพิ่นไม้เพิ่น ก็มี ก่อนเพิ่นก็เผาถ่าน เผาถ่านพวกไม้พวกไม้ยางไม้หยังในสวนเพิ่นนี่แหละครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ค่อยได้ เพิ่นก็เล่นเพิ่นกรีดยาง ช่วงนี้ก็บ่ได้กรีดแล้วครับ เพิ่นก็หันไปปลูก หมากสีดาปลูกหมากผลหมากรากไม้ผักสวนครัวของเพิ่นครับ ครับนั่นน่ะเถียงนาใหญ่เพิ่นครับ บ่กล้า ถ่ายปานใดบ่ได้รับอนุญาตครับเดี๋ยว มันสิดูบ่ดีครับ ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของครับ เอาเอิ้นง่ายๆติดลิขสิทธิ์ว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยวเขา ฟ้องร้อง แฮ่งบ่มีเงินเสียอยู่พี่น้อง ก็ได้แต่เบิ่งบรรยากาศนี่นะครับ เบิ่งในสระในบ่อปลาเพิ่นครับ ครับ น้ำบ่ขาดครับพี่น้องขนาดแล้งโอ้โห เลี้ยงปลาตะเพียนนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติครับ แหล่งอาหารเพิ่นอยู่สวนเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ได้ซื้อกับข้าวนะครับ เพิ่นมาลงเบ็ดลงหยัง มาซีดเบ็ดว่าง่าย ซีดเบ็ดทางในปุทางด้านหลังเพิ่นก็มีบ่อปลาสองสามบ่อ แต่มันแห้งแล้ว อันนั้นเพิ่นยามมื้อแลงเพิ่นก็ไต่เขียดน้อยพี่น้องเอ้ย ไต่เขียดน้อยไต่แมงจีซอน เพิ่นบ่อึดอยู่อึดกินครับ มันเป็นคล้ายๆเกษตรพอเพียงนะพี่น้อง ครับ ที่เพิ่นหลาย ยามหน่อไม้ยามกอไผ่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ฝากพี่ฝากน้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เพิ่นฝากต้อนพี่ต้อนน้องเพิ่นน่ะ ญาติเพิ่นก็หลาย ครับ แซ่บที่ว่า พี่น้องเพิ่นมานี่บ่ได้ซื้อกับข้าวเด้พี่น้อง ซื้อแหน่แต่น้ำปลาน่ะเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ น้ำปลากับผงชูรส กับปลาแดกเพิ่นบ่ได้เฮ็ด นอกนั้นเพิ่น ในบ่อธรรมชาติของเพิ่นหมดเลยครับ พี่น้อง กล้วยอ้อยสอยปีมีหมด มีทุกอย่างครับ ผมมาเฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นอยู่นี่ซุมื้อ เฮ็ดได้เดือนกว่าๆแล้วพี่น้อง โอเคอยู่บ่อึดอยู่อึดกินก็พอได้อยู่ได้กินนำเพิ่นล่ะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็ให้ไปกิน ก็ดีอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้นี่ส่ำนี้ก็ได้อพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาเลาะหม้องหม้องใหม่อีกครับ มีเยอะแยะเนี่ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ